ศาสตร์สายดำทำให้เขาติดคุณโดยการไม่ทัก สวัสดีครับ ผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความสายดำตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ คุณไม่ได้เงียบ แต่คุณกำลังทำให้สมองเขาเสพคุณมากขึ้น โดยการใช้เทคนิคที่เรียกว่า silence attraction effect จำไว้เขาไม่ได้ติดคุณเพราะคุณทัก แต่เขาจะติดคุณถ้าคุณหายไปอย่างมีพลัง นี่คือจิตวิทยาสายดำที่ทำงานกับสมองเขาในห้วงที่ลึกมาก เวลาเขาไม่เห็นข้อความคุณ โดปามีนของเขาจะค้าง สมองพยายามจะปิดวงให้จบให้ครบ เพราะสมองมันไม่ชอบอะไรที่ยังค้างคา และเขาจะคิดถึงคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เคล็ดลับก็คืออย่างเงียบแบบประชด แต่ให้เงียบแบบว่ารู้ว่าฉันเป็นคนมีค่า แค่คุณหายไปถูกจังหวะ เขาจะรีบกลับมาเช็คคุณ เขาจะเริ่มคิดและท้ายที่สุด เขาจะวิ่งกลับมาหาคุณก่อนเสมอ ดังนั้นการไม่ทักไม่ใช่เล่นตัว แต่เป็นการไปตั้งไป reset ระบบรางวัลในสมองของเขา และจะทำให้เขากลับมาติดคุณมากกว่าเดิม ลองไปใช้ดูนะครับ และตอนนี้ครูมีแจกฟรีอีบุ๊ก สี่สิบ วิธีให้แฟนคุณเห็นค่าคุณทันที ใครสนใจอยากได้ฟรีอีบุ๊กนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์พิมพ์คำว่าคุณค่า พิมพ์คำว่าคุณค่าคำเดียวนะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรัก สามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรี ไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ สวัสดีครับ